สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงถ้าเกิดเราใส่ซิม TOT ไปในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราแล้วมันเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้ คือมันไม่ขึ้นอินเทอร์เน็ตเลย อันนี้ต้องบอกว่า เป็นในเครื่อง รุ่นเก่าๆหน่อย แต่อันนี้เราอยู่ในเครื่อง ซัมซุง เอ เจ็ด ซึ่งมันสามารถจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้ว แต่ว่า อันนี้มาทำคลิปบอกเอาไว้เพราะบางคนไม่สะดวกที่จะไปศูนย์บริการหรือไปหาข้อมูลอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายกว่าจะทำได้และที่สำคัญการไปศูนย์บริการ ของ TOT ไม่แน่ว่าคุณจะได้คำตอบเพราะบางศูนย์ทำไม่เป็น คือจะบอกว่าอย่างนั้น อย่าเอ็ดไปนี่เป็นความลับทางการทหาร เรารู้กันสองคนพอ อย่ารู้เยอะกว่านี้ เดี๋ยวเขาว่าเอานะ เอาเอาโอเคแล้วแล้วเราจะทำยังไงอ่ะถ้าสมมุติว่าเราเชื่อเสียบไปแล้วมันเชื่อมต่อเน็ตไม่ได้อ่ะเอออันเนี้ยมันเกิดจากการที่เราต้องเข้าไปตั้งค่าอะไรนิดหน่อย เขาเรียกว่าการตั้งค่า access point ของเครื่องโทรศัพท์ เพื่อให้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ซึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันมันไม่ auto เว้ยเครื่องแล้วทำไมคลื่นใหญ่ไอ้ค่ายใหญ่ๆมันมันต่อ auto นะเออไม่ว่าจะ ทรู เอ ไอ เอส ดี แท็ก อะไรก็ตามมัน auto นะแต่ว่า TOT ไม่ใช่ในบางเครื่องบางรุ่นมันไม่ได้ แล้วเราจะตั้งค่ายังไงอ่านี่โอ้พูดซะยาวเลยเดี๋ยวเขาว่าเอาอีกเอาไปเราเข้าไปในตั้งค่าดิพี่อ่ะไปเมื่อเข้ามาในตั้งค่าแล้วเราก็ไปที่การเชื่อมต่อเพราะเราต่อเน็ตไม่ได้เราไปที่การเชื่อมต่อแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างเสียหน่อยหนึ่งอ่ะแล้วเราก็ไปเลือกคำว่าเครือข่ายมือถือ ในเครื่องยี่ห้ออื่นก็ดู เทียบเทียบเคียงเคียงกันนะอาจจะไปกดเอาที่ซิมอ่ะเพื่อจะหาอะไรเพื่อจะหานี่ไงชื่อ access point นี่เราต้องมาตั้งชื่อ access point ตรงนี้เข้าไปเลยเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยถ้ามันเชื่อมต่อเน็ตไม่ได้มันจะไม่ขึ้นแบบนี้ให้คุณเห็นเลยนะคุณก็ไปต้องไปกดคำว่าเพิ่มอ่าคำว่าเพิ่ม access point ลงไป ก็ยังแปลกใจทำไมขึ้น สามจี <laughs> ปกติ access point อันนี้เป็นบอก auto นะมันทำให้ auto อยู่แล้วนะ เขาก็ไปตั้งชื่อคำว่าสาม TOT สามจี Internet ซึ่งตอนนี้เราจะใช้ สี่จี จะมีไปทำไม <laughs> สามจี เขาก็ตั้งไว้แบบนี้คุณจะตั้งอย่างนี้ก็ได้ และอีกอันหนึ่งที่ต้องตั้งเลยก็คือนี่ตรง เอ พี เอ็น เนี่ยคุณต้องพิมพ์คำว่าอินเทอร์เน็ตลงไปอ่ะเราไปลองทดสอบดูนะอ่ะเราไปกดคำว่าเพิ่มอ่ะกดเพิ่ม แล้วเราก็ตั้งตรงคำว่าชื่อเนี่ยกดลงไปตรงคำว่าชื่อเนาะแล้วเราก็พิมพ์ตัวภาษาอังกฤษอ่ะเอาตัวใหญ่ๆก็ได้อ่ะนี่ TOT เอาง่ายๆเลยไม่ต้องวุ่นวายแล้วก็กดนี่เดี๋ยวตกลง กดตกลงเอา นี่แน่โอเคแล้วเราก็ไปตรง เอ พี เอ็น กดลงไปแล้วเราก็พิมพ์คำว่าอินเทอร์เน็ตนะอินเทอร์เน็ตนี่มันขึ้นมาที่แป้นพิมพ์ก็กดเลยนี่อืม เราก็จะเห็นคำว่านี่อินเทอร์เน็ตอ่าเราพิมพ์ลงไปแล้วก็กดตกลงจึก อ่า หลังจากกดตกลงแล้วก็ไปที่จุดสามจุดข้างบนตรงนี้กดติ๊กลงไปคุณก็จะเห็นคำว่าละทิ้งกับคำว่าบันทึกเราจะทำเราก็ต้องบันทึกที่จะทิ้งทำไม เราก็กดคำว่าบันทึกลงไปกดจึกนี่ แล้วเราก็จะเห็นว่ามันจะมีตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงเป็นจุดกลมๆเราก็ติ๊กตรงจุดกลมๆจึ๊กอ่าเราก็จะสังเกตเห็นว่าเสาน่ะมันหายไป แล้วมันก็จะเด้งกลับขึ้นมาอีกเที่ยวหนึ่งคือเราก็เป็น access point ที่เอาไว้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันไม่ได้ต่างกันเลยแล้วก็ตั้งอย่างนี้ก็ได้หรือคุณจะตั้งเหมือนเขาตั้งก็ได้เอาแต่แล้วแล้วแต่ตามใจแต่เราจะเล่น สี่จี นี่หว่าทำไมต้องขึ้นคำว่า สามจี พิมพ์แล้วรู้สึกขัดเคืองใจ <laughs> ไม่รู้เอ๊ะมันต่างกันไหมไหนดูซิอ่าไหนดูซิขีดเสาสัญญาณต่างกันไหมเมื่อกี้สี่ขีดอ๋อนั่นแหละมันได้ต่างกันเท่าไหร่ก็เหมือนกันนั่นแหละพี่เอ้ย มันได้ทั้งคู่เอออันนี้ก็เป็นการเข้ามาตั้งค่า access point ในเครื่องโทรศัพท์ของคุณให้สามารถ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของ TOT ได้ก็เข้าไปตั้งกันแบบนี้แหละถ้ามันเล่นถ้ามันเชื่อมไม่ได้คุณก็ต้องไปตั้งแต่ถ้าเชื่อมได้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรก็ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ใช่ไหมก็ไปเลือกเสาให้เป็น สี่จี ขึ้นมาแล้วกันถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนเครื่องมีบรรสรุปอยู่แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากสำหรับ TOT สี่จี ประมาณนี้แหละน่าจะพอได้คำตอบครบแล้วนะโอเคแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ